Born on the wrong side of the ocean, with all the tides against you. You never thought you'd be much good for anyone, but that's so far from the truth. I know there's pain in your heart, and you're covered in scars.
สวัสดีค่ะ เจ๊กิ ช.กรเดชทัวร์ สโลแกนของเรานะคะ คุณภาพยอดบริการเยี่ยมค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบัสคันใหม่ของช.กรเดชคือบัสอควาแมนค่ะ รถบัสคันนี้เป็นรถบัส วี ไอ พี สองชั้น เป็นบัสคันสีเขียวนะคะ เพ้นลายอควาแมนจึงชื่อว่าบัสอควาแมนของช.กรเดชทัวร์ค่ะ เรามาชมภายในรถกันเลยค่ะ
'Cause baby, everything you are is everything I need. You're everything to me. Baby, every single part is who you're meant to
ชั้นล่างของบัสคันนี้นะคะ จะมีที่นั่งเป็นโซฟาขนาดใหญ่สองจุด หุ้มเบาะหนังอย่างดี สีน้ำตาล เป็นรูปตัวยูนะคะ เบาะกว้างใหญ่นั่งสบายตลอดการเดินทางเลยนะคะ และชั้นนี้นะคะ เราจะมีจอทีวีขนาดใหญ่ ขนาด สี่สิบสาม นิ้ว ระบบ Android สี่ โฟร์ เค ภาพคมชัด สามารถดูหนังร้องเพลงคาราโอเกะ เสียงกระหึ่มไม่แพ้ชั้นบนเลยนะคะ และนี่คือส่วนชั้นล่าง ต่อไปเรามาชมชั้นบนกันเลยค่ะ
No matter how many times he pushes her away, 'cause baby, everything you are is everything I need. You're everything to me.
นี่คือชั้นบนนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้จิ๊กซอว์สีน้ำตาล มีที่นั่งทั้งหมด สามสิบเก้า ที่นั่งนะคะ เบาะของเราเป็นเบาะหนัง สีน้ำตาลลายไม้ และมีจอทีวีขนาดใหญ่ สอง จอ หน้าและหลังค่ะ สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และสามารถให้ความบันเทิงตลอดการเดินทาง ด้วยระบบเครื่องเสียงที่ติดตั้งมาอย่างดี ด้วยช่างเครื่องเสียงชำนาญการ เสียงดี เบสนุ่ม กระหึ่ม รับรองว่าถูกใจลูกค้ามากๆเลยนะคะ ตอนนี้เจ๊ก็มาอยู่ภายในรถบัสอควาแมนนะคะอ่าอยู่กับคนขับนะมืออาชีพ อ่าชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อบุญเลิศครับผม
บุญเลิศนะคะบุญเลิศอยู่กับเจ๊มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
สิบสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีขับรถนำเที่ยวมาโดยตลอด
ครับผมนำเที่ยว
โอเค เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าทุกท่านก็ให้มั่นใจนะ ไปกับเรามีความปลอดภัยแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ รถสองชั้น วี พี ของเราสวยงามไหมคะ ทีมงานชาวชอกรเดชทัวร์ยินดีบริการทุกๆท่านนะคะยังไงก็โทรหาเราได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง หก ห้า หก สอง สี่ หรือเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ คุณพอใจ คุณปลอดภัยคือบริการของเราค่ะ คุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปพาชมรถบัสช.กรเดชนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
'Cause baby, everything you are is everything I need. You're everything to me.